เออแก้ว เอาถอยมาดีๆเลย กลัวพี่เหงาซะละ มาแล้วครับ พี่ใหญ่บิ๊กเบิ้มสามหก กันชนต้องถอดเก็บนะฮะสำหรับลักษณะงานงานแบบนี้ ใส่มาเต็ม steam นี่ มีสิทธิ์ครับ หมดหล่อเลย ตอนรับฮะเข้าสู่ช่อง KANNIKA TRUCKS by ทินพบัณฑิต นี่คืองานถนัดของเราผู้ชม สิบล้อปีนบ่อ สามหกศูนย์ครับเครื่องรหัส หก ยู แซด ในระบบ Common Rail ฮะ รีดม้ามาแล้วสามร้อยหกสิบ เป็นรถที่ไม่ต้องเลือกนะฮะ ระหว่างความแรงกับความประหยัด เขาว่าทำมาตอบโจทย์เลย สามหกลงตัวที่สุดแล้ว แต่ก็รอจับตาชมครับ โฉมใหม่ของเขา กับเครื่องยนต์ใหม่ ที่เขาทำมาทำตลาดในเมืองไทย ว่าจะมาหรือเปล่า ถ้าเป็นเครื่องยนต์บล็อกใหม่ฮะ มาตรฐานท่อไอเสียมาตรฐานการคายไอเสียครับมันต้องสูงขึ้น ทีนี้มันจะส่งผลในเรื่องของ น้ำมัน ที่อยู่บ้านเรานี่แหละ อ่ะเขาก็ลากตัว หก ยู แซด อ่ะมานานแล้วฮะ ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นจิก้าไปแล้วนะ สามแปดครับ มา โอ้ได้เรื่องแล้วตรงเนี้ย คิดว่ามีจะมีเรื่องให้เล่า ยังฮะยัง ยังทำงานได้เต็มประสิทธิภาพของเขาอยู่ โอ้ย ถ้าได้แผ่น พี อี ปูกระบะนี่ เจ๋งกว่านี้ครับผู้ชม แผ่นหนึ่งก็ราคาไม่ถึงไม่ถึง สี่พัน นะ สามพัน กว่าบาทครับ โอ้ถ้าแบบนี้พี่แก ถอดฝาท้ายฮะ ยกดัม แล้วก็คอยเกลี่ยลง เจอเหนียวเจอหนืด ถ้าได้ติดแผ่น พี อี ครับผู้ชม แค่ยก ยังไม่สุดเลย ไหลปรืดไหลปรืด มีกันอยู่สองคันนี่แหละครับวิ่งสลับไปสลับมา เดี๋ยวรอบหน้า อาจจะมีเพื่อนๆมาช่วยฮะ สิงรถบรรทุก สายบ่อดิน กับรถคู่ใจนะฮะซานี่ เอส วาย สองหนึ่งห้าสี่ ในโฉม เอ ซี อี ครับ สี่ปีแล้ว หมดงวดพอดีพอดี รถก็ยังสดอยู่นะยังไม่ช้ำฮะ พิสูจน์มาแล้วหลายบ่อฮะ ตั้งแต่วันแรกที่เราพาผู้ชมครับไปรับชมกับซานี่โฉมนี้แหละ เสียงปรามาสครับบอกว่า ไปรอดหรือเปล่าสำหรับรถจีน ถือว่าสอบผ่านนะครับ กับราคาอยู่ที่สามล้านกลาง ในช่วงนั้นนี่รู้สึกว่าจะฟรีดอกด้วยนะ มา เอาไม่ต้องเยอะครับ เน้นงานครับปริมาณไม่จืด วิ่งให้ ไม่หนืดไม่ติดก็เพียงพอ โอ้ย ฝังเขี้ยวแล้วคันนี้รอบเนี้ย เริ่มลึกแล้วครับสำหรับร่อง เดี๋ยวรอ รอบที่ใหญ่สามหกมา จะปั่นไหม ฮึบฮึบฮึบโอ้โหมีลื่นนะ โดนหยอดตรงนั้นแล้วเมื่อกี้ สามหกครับ หยอดไปสองสามก้อน เออแก้ว เอาถอยมาดีๆเลย กลัวพี่เหงาซะละ แม่ช่องนี้ไม่เอาฮะ เกือบได้มีของเล่นแล้ว ไป ไปรอบเลยเที่ยวผู้ชม อ่ะเรียบร้อยครับคลิปนี้ เจอกันคลิปหน้า ลาแล้วครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย